ลองดูเจออะไรใหม่ๆเพราะว่าพันเพราะว่าพันใหญ่แม่งเปลืองใหญ่เอออืมเรื่อไปขึ้นนู้ดีกว่ามีนางสังหรณ์ว่า เป็นไปแต่แตะกี้จะไม่ดีแต่ถ้าหูไม่ขึ้นนี่รังไม่ดีละโอเครางดีละใครว่าอย่าเป็นเมอร์เซนนะโอเคครับไม่ใช่เมอเ <Yeah. S 1> ร์เซนจ้วไ ้วางสิลูกเออแค่นั้นแหละมีห้องใต้ดินให้เขาไหมมีห้องใต้ดินให้เขาไหมเย้เย้โอ้มีเสียงปั่นเครื่องอยู่นั่นแน่

เซ็นแม่งเดินเดินฉัจะเป็นคนเป็นร่างเดียวกันเดี oh. ๋ยวเฮ้ยน้องออทันปะทันนี่ทันปะครับทันปะครับ6 7สิบเจ็ดสิบเจ็ดเฮ้ย อมีคนซ้ำโรงงานอยู่ต่กี้เซ็งตรงแม่งเธอเลิม่มอเซ็นไม่ได้น่าเศร้าโอเคไอ้คนจากโรงงานนี่แหละวิ่งมาช่วยเอเ๋อ๋อนั่นลูกเอง าชีดไปเลยครับเออมันจะเลยอ,อยู่แล้วมันจะเลยอ,อยู่แล้วให้ฉันเสียเวลาอีกโอ,โอ้มันไม่เจ็บสักแผลทำไมคนมาช่วยมันไม่เจ็บสักแผลเลยวะเนี่ยแต่ละคน โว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 เดี๋ยวซ่มเครื่องโ okay. อเคแหม่ฉันแล้วอยากจะมีบิ๊กจริงๆนะฮะเขาปั่นเครื่องนู้นอยู่ต้องอเอ๋ขอพังเก้าอี้โอเคช่างมัน เองแล้วใช่ไหมเราอะอะไรเยอะละด้วยออเอ๊ <c oughs> นี่แหละเครื่องนี้แหละ แนเน่ถอนไปถัดใจใจหนูเฮ้ยโหมันมาช่วยกันอย่างนี้เลยล่ะแล้วใครจะปั่นไฟวะฮัลโหลเอ๊ะเอ้าเอ๊ะเอ๊ะนั่นนี่ อ๋อมันจะไปปั่นเครื่องนู้นปั่นเครื่องนู้นเออโอเคไม่มีใครยุ่งกับบ้านเล็กเอาแค่สองเครื่องนี้ นี่ไงครับนี่ครับก้าวแล้วเหรอก้าวแล้วเหรอ เซนเขาต้องวิ่งไปวิ่งมาผัดช่วยไปช่วยมาเราก็ไล่ไปไล่มาเหมือนกันบินเลยปะเนี่ยยังไม่บินโอ้ยังไม่บินเลยเ่็เไงเซนล้มนี่จบจบเอยเลยนะ โมเซนมันจะไปทันปะวะถ้ามันทันที่เราสวยเลยนะล้มก่อนสวยที่สวยอือตายปิศาตายปิศาตายปิศาไฟติ้งตัง,ตงคิวจิงกวง <laughs> ไลฟ์เป็นกำลังใจให้การินเนอร์นักถอนเก้อยี่ในตำนานถ oh. อนเก่งเหลือเกิน